นี่ส่วนปลาค่อใหญ่แฮงแต่โอ้โอ้โอ้ มาเด้อพี่น้องมาหา มาหาอันปลาค่อก่อน หาปลาค่อไปเห็นปิ้งก่อน สอนเอาเลยแหละ โอเคนี่เกิดเหตุการณ์ตกสระไปแล้วนะเธอหนึ่ง นี่ส่วนปลาค่อ ป๊าดพี่น้องเฮ้ยตัวใหญ่ ป๊าดพี่น้องเบิ่ง ปลาค่อใหญ่มากฮอดแล้วใหญ่แฮงแต่โอ้โอ้โอ้ เกือบตกเบิ่งจ้ะ ตัวบักใหญ่หนึ่ง ไปจ้าบันนี้ไปแซ่บๆน้ำกันเลยจ้าบันนี้ ป๊าด ใหญ่แฮง อืม บันนี้ก็สิเอาไปใส่เกลือเนาะจ้าเผาบันนี้ อุ้ย ปลาตัวใหญ่แฮงขี้ตมก็ทันได้ล่างจ้าบันนี้กุ้งสิเผาเนาะ อุ้ยอุ้ยหอมแฮง ตัวบักใหญ่จ้ะเบิ่งปลา เฮ้ยแล้วแซ่บครับ มาจ้าบันนี้กินตำหุ่งแซ่บๆเนาะจ้าบรรยากาศไปทุ่งนาน้ำกัน จวดจัดแฮง เบิ่งจ้ะปลาเฮา ปลาคอใหญ่เนาะจ้ะตัวบักใหญ่จ้ะเผาเกลือเนาะ แซ่บๆเลยจ้ะ มาจ้ะบันนี้กินตำมะคุงเผ็ดๆเนาะจ้ะ ใส่มะกะเสกแซ่บๆ อืม เผ็ดแสบใส่คักๆเลยล่ะ ปลา ปลาคอใหญ่เนาะจ้ะตัวใหญ่ๆเลยตำมะฮุงเผ็ดๆเนาะจ้ะ มาจ้ะบันนี้แซ่บๆน้ำกันเนาะจ้ะ ปลา สะอดปลาคอ อืมแซ่บแห้ง หอมๆเลยจ้ะ เนื้อปลาคอนี่หวานคักขนาดได้จ้ะเผานี่ อืม ปลาอีพอเพิ่นสูบหวยจ้ะเมื่อวานเนี่ย สูบสะสูบหวย อืม แบบ มึงจะเนื้อปลาอืม ขาว งามคักอืม โอ้ฮอนฮอนฮอน อืม แซ่บ อืม ปลาห่วยเนาะจ้ะแซ่บแซ่บ ลืมน้ำจิ้มเนาะจ้ะ เอายาดอกฮอนนี่จ้ะ โอ้ยฮอนอีดี อืม เนื้อหวานจ้วยจ้วย อืม แซ่บ ก็ตำหุงเข้ากันแห้ง อืม ใจอยากไปกินข่างน้องพุ่นละจ้ะ คำก่อน อืม แซ่บ รวมมาลาจีน ปาดเบิ่งจ้ะปลาคออืมเบิ่งเนื้อเพิ่น เนื้อเน้นๆหวานจ้วย อืม สะออนสะออน โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อน ปาด เนื้อเน้นๆแน่นๆจ้ำแจ่วเฮา อืม คักขนาด อืม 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 ปลาคอ เนื้อแน่นแห้ง จ้ำแจ่ว อืม อืม แซ่บ เผาใส่อันนี้จ้ะเตาอัน ที่เห็ดไว้เห็นที่เห็ดอะไรยังเกาะย่างเสือเนาะจ้ะสามก้อนขี้เสาอะล่ะ รวมแล้วจะเหลือสอง ตำมะฮุงเมืองด้วย ตำมะฮุงกับบ้านๆเลยจ้ะตำง่ายๆเลย อืม ใส่มะกะเสกแซ่บ อืม อืม อีกก่อน สอนเนื้อเพิ่นไหมจ๊ะ ปาดอือหือ มาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันเนาะจ้ะ นี่ จุ่มลงไป เอาจุ่มน้ำจุ่มเอาจิ้มน้ำจุ่มอย่างก็ เอาจิ้มน้ำจุ่มเอาจุ่มน้ำจิ้ม มาจ้ะบัดนี้ อืม สุดอยู่นี่ปลาค่อใหญ่ อืมวะ บ่เห็นเนาะจ้ะ ไม่เห็น <laughs> กินผู้เดียวบ่เป็นหยังจ้ะ อืมมักแห้ง หวานหวานจ้ะปลาค่อใหญ่นี่ หยัดตะไคร้ใส่พร้อม ตัวบักใหญ่เนาะจ้ะไปสอนอยู่ในห้วย <laughs> ห้วยอยู่นะ อืม <laughs> เกือบตกหนองจ้ะดินลมแห้ง ไปสอนเอาหัน เกือบได้เล่นน้ำ แซ่บแซ่บแซ่บ เดี๋ยวจะไปกินต่อนะจ๊ะค่ำแล้ว สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะกุ้งก็ต้องฝากนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะจ๊ะกุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ